พูดถึงกล้วยหอมทอง ทำไมต้องที่โกโฮเซล ผลไม้หอมหวานที่อร่อย กินได้ทุกวัยนั่นก็คือกล้วยหอมทอง เป็นหนึ่งในของดีที่ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ค่ะ ให้พลังงาน สดชื่นได้ทุกมื้อ โดยเฉพาะกล้วยหอมทองจากเสิงสาง ที่ขึ้นชื่อเรื่องขนาดใหญ่ เนื้อแน่น รสชาติดี จนหลายคนต้องพูดถึง ผลผลิตนี้ส่งตรงถึงโกโฮเซล ศูนย์ค้าส่งวัตถุดิบอาหารในเครือเซ็นทรัลรีเทล คัดเฉพาะกล้วยพรีเมียมเท่านั้นนะคะ กล้วยทุกหวีมาจากอำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา เป็นแหล่งปลูกคุณภาพระดับมาตรฐาน GAP ค่ะ กว่าจะได้กล้วยหอมทองลูกโต หวานหอม ก็ต้องอาศัยการดูแลกว่า 9 เดือน บ่มผลผลิตอีก 60-90 วัน ก่อนจะเข้าสู่กระบวนการคัดแยก ล้าง และส่งถึงผู้บริโภค โดยโกโฮเซลนะคะ ก็จะรับเฉพาะกล้วยที่ผิวสวย สีเหลืองนวล ลูกใหญ่ ไร้เหลี่ยม น้ำหนักต้องไม่ต่ำกว่า 2.5 กิโลกรัมต่อหวีค่ะ นอกจากความอร่อย กล้วยหอมทองเสิงสางยังสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับเกษตรกรไทย นี่นับเป็นอีกหนึ่งผลิตผลที่เติมเต็มทั้งครัวและชุมชนค่ะ ทุกท่านสามารถแวะมาลองความอร่อย สด ใหม่ ราคาสบายกระเป๋าได้ที่โกโฮเซลทุกสาขา แล้วคุณจะรู้ว่ากล้วยหอมทองที่ดีเป็นยังไงค่ะ